เมนูกุ้งผัดกระเทียมนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆหอมๆกระเทียมค่ะ แล้วก็ใส่ซอสด้วยรสชาติที่ลงตัวมากๆเลยค่ะทานกับข้าวสวย เมนูนี้ห้ามพลาดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีวิธีบอกในคลิปด้วยค่ะ ยังไงเรารับชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำกุ้งกระเทียมนะคะ วัตถุดิบก็จะมีกุ้งค่ะ วันนี้ใช้เป็นกุ้ง กุ้งก้ามกรามนะคะ ปริมาณประมาณห้าร้อยกรัมค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงค่ะ วันนี้เครื่องปรุงเป็นน้ำตาล ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมันกุ้งค่ะ ที่ที่ปลูกแกะออกจากหัวกุ้งนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณประมาณหนึ่งช้อนถึงสองช้อนนะคะ อันนี้คือเราจะเพิ่มความนัวให้กับกุ้งกระเทียมเราค่ะ ค่ะ ตอนนี้หม้อเราก็ร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำกุ้งนี่ค่ะ ลงไปผัดกับน้ำมันก่อนค่ะไม่ต้องไม่ไม่ต้องสุกมากนะ เอาประมาณนี้พอแล้วค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นค่ะกระเทียมวันนี้ใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ จะให้หอมๆค่ะ กระเทียมเราอย่าเจียวให้สีเข้มไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาเข้มข้างนอกอีกนะคะ เพราะเดี๋ยวเวลาทานมันจะทำให้ขม นี่ค่ะ กระเทียมเหลืองแค่นี้ปลุกพอใจแล้วค่ะ แล้วเราก็จะตักออกมานะคะ ตักใส่กุ้งเลยค่ะแล้วก็จะพักไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมันกุ้งนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ตามชอบนะคะ น้ำเปล่านิดหน่อยค่ะ นะคะ เราก็จะมีความความเข้มของมันกุ้งมาช่วยด้วยนะคะ ตอนนี้ปลูกจะใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันกระเทียมมันไหม้นะคะ เดี๋ยวมันจะขมค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าซอสกับกุ้งให้เข้ากันเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ก็ชิมรสชาติที่เราชอบค่ะ เพิ่มเติมอะไรก็ตามชอบเลยนะคะ อืม อร่อยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลยค่ะ อืม โอเค เสร็จแล้วเราจะโรยด้วยกระเทียมเจียวค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ ใครจะเพิ่มผักชีโรยหน้าให้น่าทานก็ได้นะคะ วันนี้ปุกไม่ได้เตรียมไว้ค่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะ เป็นกุ้งผัดกระเทียมนะคะ น่าทานไหมคะ ถ้าน่าทานก็ทำตามได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ในช่อง YouTube ของปุกด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าก็จะมีคลิปมาใหม่เรื่อยๆค่ะ ยังไงวันนี้ขอตัวไปทานก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ